เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองไม่ได้มีแค่กองทัพทหารญี่ปุ่นที่กำลังลุกลานประเทศไทย แต่กลับนำพาบางสิ่งเข้ามายังสนามรบด้วยชพ.1 สมรภูมิคืนชีพ หนังใหม่ของผู้กำกับก้องเกียรติ โขมศิริที่สร้างผลงานมาแล้วอย่างขุนพันธ์และลองของชพ.1 สมรภูมิคืนชีพจะพาเราย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2484 ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อกองทัพญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก โดยมีกลุ่มเยาวชนทหารหน่วยชพ.1 ถูกเกณฑ์ไปร่วมต้าน ซึ่งสมรภูมินี้ไม่ได้มีแต่กองทัพทหารญี่ปุ่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่กลับนำพาบางสิ่งที่แฝงมาด้วยในขณะที่โลกกำลังระส่ำระสายจากการบุกรุกของทหารญี่ปุ่น ที่มีเป้าหมายที่จะใช้จังหวัดชุมพรเป็นจุดยกพลขึ้นบก ทุกคนล้วนถูกเรียกเพื่อรวมพลเพื่อไปต่อต้านทหารญี่ปุ่นรวมถึงเมฆนายทหารหนุ่มผู้ซื่อสัตย์และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อประเทศชาติ แต่กลับกันหมอกน้องชายของเมฆซึ่งอยู่ในหน่วยยุวชนทหารกลับคิดหนีทัพเพราะเขาไม่อยากเสี่ยงชีวิตเหมือนพี่ชายทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง แต่สุดท้ายด้วยคำพูดของเมฆทำให้หมอกตัดสินใจจะไม่หนีและเข้าร่วมรบ หลังจากนั้นไม่นานกลุ่มเยาวชนทหารของหมอกก็พบว่ากองทัพญี่ปุ่นได้นำบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเป็นอาวุธในสนามรบ มันคือทหารญี่ปุ่นที่ไร้สติไล่ล่ากัดกินทุกสิ่งทุกอย่างที่พบเห็น ในที่สุดหมอกและกลุ่มเยาวชนทหารก็ไม่อาจหนีรอดจากการไล่ล่าในสงครามครั้งนี้ได้ พวกมันเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์บางอย่างทำให้หมอกและกลุ่มเยาวชนทหารต้องพยายามที่จะครองสติเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่พวกเขาจะสูญเสียตัวตนไปตลอดกาลส่วนเรื่องราวเต็มๆจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในชพ.1 สมรภูมิคืนชีพกำหนดเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 1 สิงหาคมนี้ครับ
ผีเหรอ คือมันไม่ใช่ผีครับ มันเป็นยุวชนทหารที่ไล่กินคนครับ